แล้วครับ สวัสดีครับ <laughs> เจอกันอีกแล้วนะครับกับนายแทนนะครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทน วันนี้นะครับไม่ต้องสงสัยนะฮะว่านี่คืออะไร นี่คือข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวที่ผมแช่ไว้ประมาณ สี่ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าหรือว่าบางคนจะจะแช่ข้ามคืนก็ได้นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาบอกเทคนิคในการหุงข้าวเหนียวให้นุ่ม โอ้โห เสียงเด็กแว้น โอ้โห แถวนี้เด็กแว้นเยอะ <laughs> โอเค ขั้นตอนแรกก็คือเนี่ยครับเอาข้าวเหนียวแช่น้ำประมาณสี่ชั่วโมงนะครับ แล้วทีนี้ก็มากรองออกนะครับผม ในขณะเดียวกันนะครับก็ ต้มน้ำให้เดือดนะครับ ต้มน้ำในกระทะนะครับ อืม เดี๋ยวจะต้องเอาข้าวเหนียวเนี่ยครับไปซาวน้ำล้าง นะครับผม โอเค ขั้นตอนนี้เนี่ยก็คือไป ล้างข้าวเหนียวแหละครับงั้นขอเวลาครู่นึงนะครับ เอาละครับ พอเราไปซาวข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวที่ใช้วันนี้ประมาณ ครึ่งกิโลนะครับผม แล้วทีนี้เราก็ต้มน้ำนะครับจนเดือดแล้ว ปิดแก๊สนะครับ ปิดแก๊สเลยฮะ แล้วก็ เอาข้าวเหนียวที่เราแช่แล้วก็เราก็ล้างน้ำไปแล้วนะครับ ลงเลย ง่ายๆ แล้วทีนี้ครับ เป็นการล้างยางข้าวเหนียวนะครับ น้ำร้อนๆแต่ว่าเราปิดแก๊สแล้วนะครับ โอเค แล้วก็แช่ตรงนี้ไว้ประมาณ แปดถึงสิบ นาที โดยวิธีการกวนไปด้วยนะครับ เหมือนไล่ยางข้าวเหนียวออกกันนะครับ ถึงเวลา สิบ นาทีแล้วครับ ในการแช่ข้าวเหนียวกับน้ำร้อนนะครับ แต่ทีนี้ก็ ปรินใส่ตรงนี้ นะครับผม แล้วก็เอาข้าวเหนียวตัวนี้ครับ ไปล้างน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะล้างยางความเหนียวเขาออกนะครับผม ไปล้างกัน ล้างเรียบร้อยแล้วครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ ถ้าล้างเสร็จแล้วเนี่ยคือข้าวเหนียวจะยังไม่สุกนะ แต่ว่า ยางยางข้าวเหนียวเนี่ยจะออกไปเยอะมากจริงๆ ซาวน้ำหลายๆรอบนะครับ จนกว่าจะร่วนแบบนี้นะครับผม แล้วทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการนึ่งนะครับ ขั้นตอนการนึ่งคือตั้งน้ำให้เดือดนะครับผม โอเค เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนนะครับ น้ำเดือดแล้วครับ น้ำเดือดแล้วก็ที่ก็ถึงขั้นตอนของการนึ่งแล้วครับ ใส่ซึ้งไว้นะครับผม แต่ทีนี้ก็ลงนะครับ อุ้ยกระชอกอีกแล้ว แหมก็ลงข้าวเหนียวได้เลยครับ ถ้าหากบ้านใครมีหวดนึ่งข้าวเหนียว <coughs> มีหวดนึ่งข้าวเหนียวก็ใช้หวดนะครับ แต่ผมไม่มีนะ ก็เลยจะนึ่งใน ตะกร้านี่แหละครับ โอเค นึ่งข้างละสิบห้านาที เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ผ่านไปสิบห้านาทีแล้วครับ มาดูกันหน่อยสิ ว้าว แหม สวยงามตามท้องเรื่อง อ่าทีนี้เราก็จะกลับก้อนนะครับ ร้อนร้อนร้อน ระวังมือด้วยนะครับ อืม แล้วก็ พยายามคุยฮะ คุยให้กระจายตัวหน่อยๆนะครับ เอาล่ะทีนี้เราก็ปิดฝา นึ่งต่อ สิบห้า นาทีครับผม สิบห้า นาทีนะครับ เราก็มาดูกันนะครับผม โอ้โห เอาละ สวยงามละ ทีนี้ครับก็ลอง โอ้ยร้อนร้อนร้อน ถ้ามีหวดก็จะสบายกว่านี้นะ คุยดูด้านในอะครับว่า เขาสุกหรือยัง ตรงนี้ครับเห็นไหมฮะ ตรงนี้ยังขาวๆอยู่ แสดงว่ายังไม่สุกนะครับผม ยังสุกไม่ทั่วถึง พยายามคุยครับ คุย คุยข้าวส่วนที่ มันแน่นๆนะครับ คุยให้มีช่องโปร่งนะครับ ไอน้ำของเราจะได้ ทำให้ ข้าวเหนียวของเราสุกได้ที่ สรุปว่ายังไม่สุก ทั้งหมดครับ ขอเวลาอีก ห้า นาที นึ่งต่อ <laughs> เอาละมาเช็คกันสิ ว้าว อืม เอาละสุกถึงเนื้อในแล้วครับผม อ่า ทุกส่วนสุกหมดแล้วนะครับ เม็ดจะใสๆขึ้นนั่นนะครับ เอาละ พอโอเค เดี๋ยวเราไปหักคอข้าวเหนียวกันครับ นึ่งสุกได้ที่ก็เอายกลงนะครับ โอ้ ทีนี้ครับ การหักคอข้าวเหนียวเนี่ย ก็คือการไล่ ไอน้ำนะครับ คือไล่ไอน้ำออกให้หมด บางคนจะเทใส่ถาดก็ได้นะครับ แต่ว่าเราไม่มีถาดสแตนเลส เราไม่อยาก <laughs> เทใส่ถาดพลาสติก เพราะความร้อนนะครับ เนี่ยครับ ใช้วิธีง่ายๆ ตรงที่ว่าเราคุยนี่แหละครับ คุยเพื่อที่จะให้ไอ้น้ำนะครับ ออกไปเยอะที่สุด จะยังไม่เก็บใส่กระติบตอนนี้นะครับ โอเค จะทิ้งเขาไว้ให้ ไอ้น้ำเขาระเหยไปก่อนนะครับผม เนี่ยครับ พอไอ้น้ำระเหยไปหมดแล้วนะครับ ก็ ทีนี้ก็ถึงเวลาของการเก็บแล้วนะครับ ข้าวเหนียวของเรา โอเค เก็บในกระปุกนี่แหละครับ ไม่มีกระติบ การหักคอข้าวเหนียวก็คือการ ทำให้เออ ไอ้น้ำระเหยออกไปบ้างนะครับ แหม ใช้ได้เลยขาวจังอะ ติดตะแกรงนิดหน่อยนะครับ ต้องเลยทิ้ง ปั้นทิ้ง อืมข้าวเหนียวติดมือ <laughs> ไม่ใช่ลูกข้าวเหนียวเนี่ยข้าวเหนียวติดมือเนี่ย <coughs> นี่นี่แหละครับ เสร็จแล้วครับ ข้าวเหนียวที่ ทำให้ข้าวเหนียวเอ่อการนึ่งข้าวเหนียวแบบให้นุ่มนะครับ เหมาะสำหรับการกินกับ เอ่อหมูหมูปิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่ชอบข้าวเหนียวนุ่มๆนะครับ สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ แต่เวลาผมไปกินร้านอาหารอีสานเนี่ย ข้าวเหนียวที่เขานึ่งโดยที่ไม่ได้ล้างยางเนี่ย มันก็เคี้ยวเพลินดีนะ ผมชอบ <laughs> แล้วทีนี้ครับ ในเมื่อมีข้าวเหนียวก็ต้องมีปลา ปลาที่คือเป็นปลาส้มปลาสวายส้มที่ผมทำไว้นะครับ แล้วก็มีกากหมูกระเทียมเจียว แล้วก็แคบหมู ชิมสิครับรออะไร อื้อหือ สวัสดีฮะ แหม่ นุ่มได้อย่างใจร้อนนะเนี่ยไม่ใช่ไม่ร้อน <laughs> อือหือ โอเคนุ่มไปได้ กินกับอะไรอ่ะ กินกับเทียมเจียวสิครับ อือหือ อืม ข้าวเต็มปากที่ปลาสวายส้มนะครับ ปลาส้มปลาสวาย ช่วงท้องฮะ อือหือ อื้อหือ นุ่มดี อืมเต็มปากเลย อือหือ เอาละครับเอาเป็นว่าวันนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ การนึ่งข้าวเหนียวให้นุ่มในรูปแบบง่ายๆนะครับ ก็เหมาะกับการกินกับอาหารที่เป็นปิ้งย่างนะครับ อย่างเช่นหมูปิ้งนะ แต่ว่า <coughs> ถ้าธรรมดาคนจะไม่ล้างยางออกก็ได้ครับ ก็จะเป็นข้าวเหนียวที่ แน่นๆหนึบๆเคี้ยวมันดีจังอย่างนั้น <laughs> เอาละฮะวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ลองนำไปทดลองทำดูนะครับ ผมว่าได้ผลนะ นุ่มทั้งวันเลยล่ะ โอเค แต่วันนี้นายแทนขอตัวนะครับ แต่เจอกันเมนูหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับผม